อันนี้นะครับเป็นติ่งเนื้อที่อยู่ในลำไส้ใหญ่ของคนไข้นะฮะ คนไข้คนนี้เนี่ยนะครับไปตรวจคัดกรอง มะเร็งลำไส้ใหญ่โดยการส่งตรวจอุจจาระไปเนี่ยเจอว่ามีเลือดออกนะฮะในลำไส้ใหญ่ก็เลยเป็นที่มาของการต้องมาส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะฮะตะกี้เราฉีดไปแล้วนะฮะฉีดยาเป็นยาที่ช่วยทำให้ บริเวณโดยรอบตัวติ่งเนื้อเนี่ยนะครับมัน เอ่อเส้นเลือดมันหดตัวนะฮะ เพื่อจะได้ช่วยทำให้การเข้าไปตัดติ่งเนื้อเนี่ยนะฮะโอกาสในการจะเลือดออกน้อยลงนะฮะวิธีการไปตัดติ่งเนื้อเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ห่วงนะฮะเข้าไปคล้องนะฮะแล้วก็รัดติ่งเนื้อจนถึงโคนมันนะฮะแล้วก็ตัดดังชึบป๊าบเข้าให้นะฮะโอเคหลุดออกมาแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเราก็คลิปนะฮะหนีบในตำแหน่งที่เป็นติ่งเนื้อตรงโคนมันเพื่อป้องกันเลือดออก อันนี้ก็คือติ่งเนื้อนะครับ